คือนี่เป็นการฉีดโบท็อกซ์ครั้งแรกในชีวิตของนุ่น
เจ็บไหม
พาบุกคลินิกฉีดโบท็อกซ์ครั้งแรกในชีวิต แบบละเอียดยิบทุกขั้นตอน ตั้งแต่วิธีการทำความรู้สึกหลังทำ
ตอนที่เขาจิ้มอะแทบไม่รู้สึกเลยนะ
ราคา และผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง ตามมาดูในคลิปนี้กันได้เลยจ้า
คือแบบอายุ 28 ตีนกามาได้ไงวะ คืองงมากจ้า
นี่นะคะ เวลายิ้มอะคือจะเห็นชัดมาก
หลังฉีด 7 วันนะคะอ่ะนี่พยายามเลิกหน้าผากเลิกคิ้วสุดแล้วนะ Amazing มากเลยคือมันหายไปเลยอะถ้าเราฉีดได้อะใครๆก็ฉีดได้นะคะ
สวัสดีค่ะเรานุ่นนุ่น
สวัสดีค่ะ
Bestie Wanderer คู่ซี้ตะลอนโลกนะคะ
วันนี้เราจะพามาเปิดประสบการณ์นะคะ เพราะว่าเรากำลังอยู่ที่
คลินิกนะคะ ชื่อว่า Blossom Clinic นะคะ
เราจะมาแบบว่าเสริมสวยเติมแต่งกันหน่อยนะ
So now you're here again, knocking at my door.
เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณหมอเขาจะแนะนำให้ทำอะไรบ้างนะคะ ความกังวลเบื้องต้นของดิฉันนะคะ ก็คือรอยสิวแล้วก็สิวผดที่ขึ้นบนใบหน้านะคะ
นางสิวเยอะมากยังกับวัยรุ่นนะคะ แต่ว่านุ่นก็ ตีนกาเยอะมากเลยนะคะยังกับวัยแก่เลยค่ะ นี่นะคะ เวลายิ้มอะคือจะเห็นชัดมากทุกคน แล้วก็ว่าจะโบท็อกเนาะปรับรูปหน้าให้เรียวสู้นางซะหน่อย แต่ตามเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
The future is now, not backing down.
ระหว่างรอคิวนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีแบบขนมลูกอมน้ำให้ทานด้วย จริงๆคลินิกน่ารักมากเลยนะ เป็นสีแบบชมพูนึกว่าอยู่คาเฟ่เกาหลี มีคอนโซลข้างใน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านกัน มุมนี้ก็น่ารักดูดิ ม่านยังเป็นสีชมพูเลยค่ะ
I know one day we'll come back around. The future is now.
เออก็คงเป็นคนกรามตรงนี้ช่วงนี้ค่อนข้างเด่นแหละ เดี๋ยวหมอจะฉีดกรามค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นโดสที่ค่อนข้างค่อนไปทางสูงนิดนึงนะคะ ก็เป็น
ค่ะ
30 unit ต่อ5 วันก็ยิ่งฉีด
อ๋อมีแล้วมีแล้ว
ปริมาณเยอะมันก็จะช่วยให้ลงได้เยอะ แต่ว่าขึ้นกับกรามแต่ละคนนะ
อ่า
ไม่ใช่กรามเล็กๆแล้วไปฉีดเยอะๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะแต่อันเนี้ยค่อนข้างใหญ่แหละก็ฉีดประมาณนี้ เคยฉีดริ้วรอยมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ อันนี้ไม่เคยเลย
ไม่เคยนะ เดี๋ยวกังวลริ้วรอยตรงไหนบ้างไหมคะเอ่ย
หางตา
หน้าผากนะเมื่อกี้แอบเลิกหน้าผากอยู่ <laughs> โอเค
ค่ะ
ก็ปกติเวลาเราฉีดโบท็อกอะกว่าโบท็อกมันจะออกฤทธิ์จริงๆเต็มที่นะ มันจะใช้เวลา2อาทิตย์ แต่ว่าพวกหน้าผากอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันจะเริ่มรู้สึกตั้งแต่ 3-5 วันแล้ว ก็ลองดูเรื่อยๆตามดูเรื่อยๆได้นะคะ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวหมอเตรียมโบท็อกแป๊บนึงนะคะ
แป๊บนึงนะคะ เราจะขึ้นห้องเชือดแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็คุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วเนาะ
คุณหมอก็อธิบายรายละเอียดว่าเขาจะช่วยทำในส่วนตรงไหนบ้าง แล้วจะใช้ยาเท่าไหร่ยังไงนะคะ แบบคุณหมอน่ารักมาก
A few moments later.
โอเคอ่ะเลือกหน้าผากขึ้นสูงเลยนะคะ อ่ะอันนี้หมอก็จะแบบวาดกะไว้ก่อนนะหนึ่งก็คือเพื่อไม่ให้เขากลายเป็นชนคิ้วตกเวลาฉีดโบท็อกซ์หรือไม่ให้เท่ากันอะไรเงี้ยนะคะหมอจะ mark จุดไว้ให้เลยนะเลือกหน้าผากสูงไว้นะ
เย็นมากตื่นเต้นนิดนึง ไม่ค่อยได้เจอเข็ม
อ่ะอันนี้ก็ต้องทำหัวแข็งๆนิดนึงนะหมอก็จับแรงนิดนึงนะ
ต้องกัดไหมคะ
เดี๋ยวหมอจะบอกให้กัดแต่ว่าระหว่างฉีดหมอจะให้ปล่อยนะ
อืมโอเคค่ะ
ทำหัวแข็งๆนิดนึงนะคะ กัดฟันนะคะ ปล่อยได้นะคะไม่ต้องกัดแล้วนะ
เจ็บนิดนึงเจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว
เจ็บไหมอ่ะ
เจ็บนิดๆเอออยากสวยต้องอดทน
ตึง จริงๆมันก็ไม่ได้แบบเลือดอะไรเลยนะคะก็คือเหมือนเป็นเฉพาะตรง
เออเหมือนเข็มมันเล็กมากใช่ไหม
รอยเข็ม พี่เสียวตรงตามากเลยอะจะเจ็บไหม
นิดเดียวแบบเหมือนแบบนิดเดียวพี่กดสิวน่าจะเจ็บกว่า
คุณหมอมือเบา <laughs> อันนี้เป็นตัวที่คุณหมอใช้ให้นะคะเป็นโบท็อกจากเกาหลีของแท้นะคะต้องดูนี่มีสติกเกอร์เงาเงาข้างบนนี้
อื ม
พี่จะทำทรีทเมนต์ก่อน เราคุณหมอทำเลเซอร์ค่ะ เลเซอร์ IPL นะคะ หลังจากเราทำสงครามกับสิวบนใบหน้ามา ก็จะมีตัวเลเซอร์มาช่วยลดรอยแดงของการกดสิวเนาะ
วาร์ปกลับมาอยู่ที่บ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้คือเราจะมาแบบอธิบายความรู้สึกหลังทำให้ฟังเนาะแบบสดๆเลยจ้า
ครั้งนี้ถือว่าหน้านุ่นแบบเยินน้อยมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลายมากระหว่างการทำทรีทเมนต์นะแบบเจ๊แอบหลับไปนิดนึงเลยอะทั้งแบบบำรุงมาสก์อบโอโซนพ่นออกซิเจน มีฉายแสงมีอะไรคือโอ้ยเพลินอะทำไปแล้วก็แบบเพลินรู้สึกว่าฉันชอบการแบบปลอบประโลมผิว
นี่แบบตามถ่ายให้นางอะยังรู้สึกอยากทำเองเลยอะคือแบบ
ใช่
เขาประโลมผิวเบาๆมากคือ
คือทุกคนสวรรค์ของสาวๆเลยอะเจ๊ติดใจมาก
นี่สำหรับนุ่นเนาะที่นุ่นไปฉีดโบท็อกมานะทุกคน feeling ตอนฉีดนะมันแบบมดกัดยังเจ็บกว่าคือเมื่อ2วันก่อนโดนมดตะนอยกัดยังเจ็บกว่าเลยอะทุกคนอันนี้แบบแทบไม่รู้สึกเลยเว้ยคือเข็มเขามันแบบมันเล็กเล็กกว่าไส้ดินสอกดอีกอะคือวันนี้นุ่นทำโบท็อกไปทั้งหมด4จุดเนาะด้านบนหน้าผากอะจะรู้สึกเจ็บที่สุดแต่คือมันไม่ได้เจ็บมากนะทุกคนแต่ว่าเทียบกันนะเทียบกันทั้งหน้าที่ไปฉีดมาเนี่ยหน้าผากเนี่ยรู้สึกมากสุดมันจะแบบตึงๆแสบๆนิดหน่อยตอนที่เขาจิ้มอะแทบไม่รู้สึกเลยนะทุกจุดแต่ว่าตอนที่แบบดันยาเข้าไปเนี่ยหน้าผากรู้สึกมากสุดส่วนที่กรามเนี่ยก็รองลงมานะรู้สึกแบบว่ามันแบบตึงๆหน่วงๆหน่อยแล้วก็รองลงมาอีกทีก็เป็นเนี่ยแถวหว่างคิ้วงงมากแปลกใจมากที่หางตาตอนฉีดแทบไม่รู้สึกอะไรเลย
รู้สึกมากสุด อืม เฮ้ยคือพี่อะลุ้นตรงหางตาแกมาก <laughs> ใช่ไหมว่า มันดูแบบน่าจะเจ็บอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บแล้วคือนี่เป็นการฉีดโบท็อกซ์ครั้งแรกในชีวิตของนุ่นคือแบบรู้สึกดีมากอะรู้สึกทำให้เราไม่กลัวแล้วก็อยากที่จะทำต่อ
อ่า
เดี๋ยวเรามารอดูผลกันอีกทีเนาะนุ่นจะค่อยๆถ่ายให้ดูหมอบอกว่าประมาณ 3-7 วันมันจะค่อยๆแบบเข้าที่ลงตัวเนาะ
One week later.
มาแล้วจ้า อันนี้คือหลัง 7 วันนะคะ หลังจากเราไปทำหน้ามาที่ Blossom Clinic เนาะ เดี๋ยวมาดูของนุ่นก่อนเนาะว่าหลังจากฉีดโบท็อกมา 7 วันน่ะจะเป็นยังไงบ้าง นุ่นน่ะฉีดบริเวณหน้าผากนะคะ ลดริ้วรอยที่หน้าผาก หว่างคิ้ว แล้วก็หางตาสองข้างเลยเนาะ แล้วก็ฉีดตรงกรามด้วยเพื่อแบบว่าปรับรูปหน้าให้มันดูเรียวขึ้น เดี๋ยวจะขึ้นภาพด้านซ้ายไว้ให้เนาะว่า before อ่ะก่อนที่จะฉีดอ่ะมันเป็นยังไง แล้วเนี่ยแล้วก็มาดูพร้อมกันเลยแบบเรียวๆ
มันดีขึ้นมากทุกคนฉันเป็นคนเห็นมา
<laughs> เดี๋ยวดูที่หน้าผากก่อนนะ คือมันเคยมี3เส้นตรงนี้เว้ย ดูตอนนี้
โอ้
เป็นไงคือนี่พยายามเลิกหน้าผากเลิกคิ้วสุดแล้วนะ
ย คือปกติเนี่ยมันจะขึ้นนะมันไม่ขึ้นเลย
ขึ้นไหม อันนี้แบบแทบไม่ขึ้นเลยอันนี้คือเลิกหน้าผากแล้วจริงๆนะ คือแบบ Amazing มากเว้ยคือมันหายไปเลยอะปลื้มใจมากมันเห็นผลจริงๆอีกที่หนึ่งที่นุ่นว่าเห็นผลชัดมากๆเลยนะก็คือหางตาสองข้างเวลายิ้มตอนแรกอะมันมีตีนกาขึ้นเว้ยงงมากแม่คือแบบอายุ28ตีนกามาได้ไงวะคืองงมากจ้าเลยขอไปฉีดซะหน่อยดูนะหลังฉีดแล้ว
คือปกติตรงเนี้ยนางของนางขึ้นแล้วอะประมาณแบบ3 อันอะทั้งสองข้างอะแต่ตอนเนี้ยไม่มีเลย
เนี่ยยิ้มจนรักยิ้มบุ๋มแล้วเนี่ย
เรียกว่าไม่มีเลย ด
น้อยมีาก
มาก
เนี่ยอ่ะ
ไม่มี หายไปเลย โอ้โห
คือแบบโอ้โห
แล้วความรู้สึก 7 วันนี้มันเป็นยังไง
ตอนเนี้ยนะไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรทั้งสิ้นนะรู้สึกแบบตึงมากค่ะตึงหน้าผากมันกระชับมันตึง
แล้วมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตไหม
คือใช้ชีวิตได้ปกติค่ะทุกคนไปเที่ยวกินได้ทุกอย่าง <laughs> อาบน้ำอาบท่าล้างหน้าได้ปกติเนาะส่วนโครงหน้าเนี่ยนุ่นว่ามันก็ ดูเรียวขึ้นนิดหน่อยเนาะใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเทียบให้ดูกันชัดๆเพราะว่านี่ก็แบบว่าจำหน้าตัวเองก่อนอันนี้ไม่ได้แล้วเหมือนกัน คือปลื้มใจมาก มันเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็แบบยิ้มแย้มได้ปกติ ใครคิดว่าจะไปฉีดโบท็อกซ์แล้วแบบฉันจะยิ้มแข็งยิ้มไม่ได้อะลองมาฉีดกับบอสซัมดู คือมันแบบมันธรรมชาติมาก แล้วก็ไม่เจ็บนะทุกคน คือถ้าเราฉีดได้อะใครๆก็ฉีดได้นะคะ <laughs> แถมที่สำคัญเว้ย ตอนนี้มีโปรโคตรดี เหมาแบบฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอยระหว่างคิ้ว หน้าผาก ตีนกา ลดจาก 9,000 เหลือ 4,500 จ้า คือแบบลดจุกๆมาก หรือว่าใครอยากจะฉีดแบบว่าปรับรูปหน้าตรงกรามใช่ไหม ตอนนี้เขาก็ลดครึ่งราคาเหมือนกัน จากปกติใช่ปะ 9,900 ตอนนี้เหลือ 3,900 คือแบบฉีดครั้งนึงจะอยู่ได้ประมาณ 6 เดือนนะคะทุกคน หลังจากนั้นถ้าเกิดใครอยากสวยต่อแบบนี้ก็ต้องไปเติมโบท็อกซ์กันเนาะ
เฉลี่ยเขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ6 เดือนแต่ก็แล้วแต่สภาพหน้าสภาพผิวของตัวเองด้วยนะ
ใช่ใช่
แล้วของที่เนี่ยเขาใช้โบท็อกของเกาหลีแล้วก็ฉีดโดยคุณหมอที่แบบเป็นแพทย์จริงๆมาฉีดนะคะ
ใช่ใช่แล้วก็แบบคลินิกอะสะอาดสะอ้านมากไปแล้วดูมั่นใจอะแล้วก็คุณหมอก็ดูแบบว่าเซียนจริงๆ
ดูแลดีน่ารักแล้วก็เซียนมากทำมือเบาเลยใช่ไหม
มือเบามากคือตอนแรกอะอีนี่กลัวเข็มมากนึกว่าตัวเองจะเป็นลมแม่เจ้าคือแบบผ่านตรงนั้นมาได้แล้วตอนนี้ดิฉันก็ริ้วรอยหายไปเยอะเลย
โอ้ยจริงๆทุกคนเนี่ยอิจฉาเลยอ่ะพี่ว่าพี่ต้องโดนบ้างนะ
นี่ขยับสุดแล้วนะดูให้ดูใกล้ๆ อ่ะ
โอ้ยเมื่อก่อนขึ้นตรงกลางเลย
อันนี้คือหลังทำแค่7วันนะทุกคน
<laughs>
อ่ะหางตาอีกที
ยิ้มยิ้มสุดก็ไม่ขึ้นน่ะ
ริ้วรอยแบบตีนกาตรงเนี้ยเราฉีดตรงนี้นะทุกคน หายไปเลยส่วนใต้ตาเนี่ยเดี๋ยวต้องหาโอกาสไปทำ มา ทุกคนถ้าเกิดว่าเราฉีดได้ทุกคนก็ฉีดได้อะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคิดว่าต้องไปตำอีกแน่นอนไปเติมอีกแน่ๆอะ
สำหรับพี่ของพี่เป็นรีวิวที่ ทำทรีทเมนต์หน้ามานะคะ ก็คือเป็นสูตรรักษาสิว เพราะว่าวันที่ไปเนี่ยสิวขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีริ้วรอยของสิว
เนี่ยคือด้านซ้ายเนี่ยคือหน้านางก่อนไปทำนะคือนางจะมีสิวแบบอักเสบอยู่บ้างแล้วก็มีแบบริ้วรอยอะไรบ้างเนาะดูตอนนี้สิคะ close up เข้าไปอีกค่ะ อีกค่ะ
<laughs>
อีกค่ะ อีกค่ะ
คือผิวหน้าเราสัมผัสได้อะเพราะว่าเราจับหน้าเราทุกวันนะคะ ตอนล้างหน้าเนี่ยมันนุ่มมาก นุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ความที่แห้งตรงเนี้ยมันหายไปอะแบบเวลาทาแป้งหรือทาอะไรอะตรงนี้มันจะชอบแบบลอกๆเป็นขุยๆแตกๆ ไม่มีเลยตอนเนี้ยหน้าแบบนุ่มแล้วก็เด้งดึงๆเลย ที่เนี่ยว้าวตรงที่ไอคอร์สที่เล่ามาทั้งหมดอะหรือว่าเพื่อนๆที่ดูมาตั้งแต่ต้นอะมันหลากหลายขั้นตอนอะมันรวมหมดแล้วเว้ยแค่ 2,500 บาท แล้วก็รวมยาด้วยนะคะ พี่ก็ได้ยาแบบยาทาล้างหน้าก่อนล้างหน้ามา แล้วก็ยาบำรุงผิวหน้าก่อนนอนมา
ดีไม่แบบไม่จุกจิกเนาะไม่ต้องเสียจุ๊บจิ๊บจุกจิกจ่ายทีเดียวจบ
ใช่ ไม่ได้มีแบบค่ากดสิว ค่ายาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือในราคา 2,500 เลย คือแบบเหมือนการปฏิบัติผิวที่แท้ทรูอะทุกคนเจ้ปลื้มมากคือแบบใครก็ทำได้ แล้วราคาแค่ 2,500 ตัวเลเซอร์ IPL เว้ยที่ไปทำราคา 1,000 เหมาทั้งหน้า คือแบบตอนแรกที่ได้ยินแล้วแบบโอ้ถูกมาก คือยิงให้แบบว่า unlimited มาก คุณหมอดูแลให้ทั่วใบหน้าคือมาแล้วครบจบในที่เดียวคือแบบสวยวิ้งออกไปเลย ชอบมาก จริงๆ อยากแนะนำ
คืออันนี้เราก็ไม่ได้อยากจะมาแบบเชียร์ไม่ได้อยากมาขายของมากนะแต่คือเราไปทำแล้วมันแบบมันดีจริงๆเราไม่ได้เป็น beauty blogger ที่เชี่ยวชาญอะไรอย่างนี้หรอกแต่คือเราก็แบบแค่อยากดูแลผิวตัวเองบ้างอยากดูแลหนังหน้าเราบ้างแบบจากการออกไปเที่ยวเยอะๆมันก็แบบเยินบ้างอะไรบ้างเนอะไปทำครั้งนี้มันประทับใจมากจริงก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะเผื่อใครกำลังหาที่ทำแล้วก็กำลังแบบตัดสินใจอยู่ก็ลองดูที่นี่ไว้ก็ได้เราไปลองมาแล้วมันโอเคมากเลยทุกคน
ใช่ ใช่สำหรับเรามันโอเคมากเลยก็เนาะลองไว้เป็นตัวเลือก
จริงจริงโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะที่เราพาไปเปิดประสบการณ์ฉีดโบท็อกซ์และทำทรีทเมนต์หน้าแบบนี้ถ้าเกิดใครชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยนะคะเราจะได้พาไปทำอะไรแบบนี้บ่อยๆเนาะปกติดูเรากินเราเที่ยวอยู่บ่อยๆและพาไปดูแลตัวเองบ้างมันจะเป็นไรไปนะ
หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะคะถ้าเรารู้เราก็จะช่วยตอบให้ทุกคนเพื่อเป็นการช่วยตัดสินใจได้เนอะแล้ววันนี้ช่อง
โอเค
Bestie Wanderer คู่ซี้ตะลอนโลกก็ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้า
ไว้พบกันคลิปหน้า